หมดสติกลางดึก จ๊ะ นงผณีเล่านาทีชีวิตของคุณพ่อเมื่อแม่โทรหากลางดึกบอกว่าพ่อเป็นอะไรก็ไม่รู้พบตัวแข็งไม่รู้สึกตัวพยายามเข้มแข็งจนพาส่ง ICU แฟนๆส่งกำลังใจ เรียกว่าเป็นช่วงเวลาแห่งชีวิตเลยทีเดียวสำหรับนักร้องสาวจ๊ะ นงผณีและครอบครัวที่ล่าสุด 3 มกราคม 2567 สาวจะได้โพสต์ภาพของคุณแม่ขณะนั่งอยู่หน้าห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลพร้อมบอกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคุณพ่อหมดสติกลางดึก ดังนี้ เมื่อคืนตอนตีหนึ่งกว่าๆแม่โทรหาร้องไห้พูดว่าให้มาดูพ่อทีเป็นอะไรก็ไม่รู้ ภาพที่จะเห็นพ่อคือตัวแข็งลิ้นจุกปากแตกฉี่แตกไม่รู้สึกตัว ตอนนั้นจะพยายามรวบรวมสติและพยายามไม่ร้องไห้เพราะสถานการณ์นั่นเราต้องเป็นคนที่เข้มแข็งที่สุดให้ได้ จะอุ้มพ่อขึ้นรถด้วยตัวเอง โดยมีเพื่อนยิ้มและน้าเลิศช่วยอุ้ม จะขับรถพาพ่อมาโรงพยาบาลเองด้วยมือที่สั่นและน้ำตาไหลตลอดเวลาในหัวจะตอนนั้นจะคิดแค่ว่าพ่ออย่าเป็นอะไรนะอยู่ด้วยกันก่อนใช้เวลาขับรถจากอำเภอแสวงหาถึงตัวจะสุพรรณในเวลา 40 นาทีถึงมือคุณหมอคุณหมอบอกให้ญาติรอข้างนอกถ้าคนไข้อาการไม่ดีขึ้นอาจต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ จะและแม่นั่งรอพ่อหน้าห้องฉุกเฉินเห็นสายตาของแม่จะรู้สึกเลยว่ามันคือช่วงเวลาที่คุ้มค่าในชีวิตที่สุดแล้วที่จะได้อยู่กับพ่อตั้งแต่แรกในวินาทีชีวิตและได้เคียงข้างแม่ในช่วงเวลาที่แม่ต้องการกำลังใจ ตอนนี้พ่อยังต้องอยู่ห้อง ICU ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้ครอบครัวเรานะคะ ทั้งนี้ได้มีเพื่อนๆศิลปินดาราและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้สาวจะและครอบครัวกันเป็นจำนวนมาก